พร้อมยังครับ พร้อมที่จะเก็บแมลงกันหรือยัง <laughs> ใกล้แล้วนะ นะครับผมใกล้ที่จะต้องมาเก็บแมลงแบบใหม่อีกแล้วนะครับแบบใหม่ก็เรียกได้ว่าเป็น region ใหม่เป็นเอ่อพื้นที่ใหม่เป็นแคว้นใหม่เป็นเขตใหม่แหละถ้าเราเรียกซิงเหอว่าเขตซิงเหอให้ ไคเฟิงคือเขตของของไคเฟิง เฮอร์ซี่นะครับผมก็คือเขตของเฮอร์ซี่เหมือนกันนะครับผมซึ่งทางเดินเหอทางเดินเฮอร์ซี่ครับหรือว่าเส้นทางสายไหมครับเส้นทางการค้าของจีนนั่นแหละครับผมนะครับ อ่าเราจะต้องทำ quest ซึ่ง quest เนี่ยอยู่ตรงไหนผมจำไม่ค่อยได้แล้วถ้าผมจำได้เนี่ยผมจะแปะรูปแล้วกันนะครับผมซึ่งมันเป็น quest นะครับคุยกับคุณป้าคนหนึ่งนะฮะแล้วเขาจะพาเราเข้าซึ่งเป็นเหมือนกำแพงกำแพงภาพอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะ warp เข้าไปในนั้นเลยนะครับผมพอเรา warp เข้ามาเนี่ยฮะเราก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับผมเพราะว่า map ตรงนี้เห็นปะมันคนละคนละจุดคนละส่วนของ map พื้นที่หลักเลย นะครับผมซึ่งพื้นพื้นที่หลักเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเหอซิงเหอกับไคเฟิงนะครับเมื่อเรามาวูบเนี่ยเมื่อเราเข้ารูปภาพมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมมาสายลักมันเป็นรูปเหมือนรูปภาพนะฮะมันจะเป็นรูปภาพข้างกำแพงนะผมเมื่อเราเข้าแวบแบบเนี่ยนะครับผมเราก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับผมใกล้ๆกับคบเพลิงตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จะมาจุ้ยจ้ากับคบเพลิงแล้วเราก็นั่นแหละครับผมนะครับ โอเคสำหรับตัวแมลงเนี่ยนะครับผมนะครับจะใช้ประเภทเดียวกันทั้งส่วนของทะเลทรายกับส่วนของหิมะนะครับผมส่วนตรงนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าน่าจะอันเดียวกันหมดนะครับถ้าดูจากเอ่อตรงนี้นะครับผมแคว้นเนี่ยมันมีแค่ทั้งหมดสี่แคว้นด้วยกันนะครับผมผมจะให้ดูนะครับผมก็คือ อ่าดูดิไอเชี่ยซิงเหอกูยังเก็บไม่ถึง หกพันเลยที่เชี่ย นะครับผมก็จะเป็นซิงเหอนะครับผมไคเฟิงนะครับผม อ่าเฮอร์ซี่นะครับเฮอร์ซี่ชุดสวยนะนะครับผมเป็นเฮอร์ซี่เฮอร์ซี่ชุดสวยมากนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเขตของเขตใหม่นะครับเป็น Act สี่ครับสำนักกลไกนะครับผมผมเรียกว่าสำนักกลไกเพราะว่า เอ่อ map ใหม่ Act สี่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับแนวกลไกการประกอบหุ่นยนต์นู่นนั่นครับเหมือนคือ มันเยอะแยะมากมายผมเลยเรียกว่าสำนักกลไกครับก็ขอเรียกแบบนี้ไปก่อนแล้วกันใครเรียกว่าใครเรียกแบบอื่นก็ช่างมันนะครับผมผมเรียกอย่างนี้ชุดเนี่ยสวยมากนะฮะก็มาถึงก็คิดว่าคงน่าคงน่าต้องมีคนรีบเก็บถึง หกพัน ก่อนนะชุดแม่งสวยจริงนะครับผม โอเคแล้วแมลงทั้งหมดห้าตัวเนี่ยทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเราเดินมาแถวนี้นะครับเราจะเจอสัญลักษณ์คือเราจะดูสัญลักษณ์อย่างเงี้ยครับผม สัญลักษณ์แมลงเราจะเห็นมันนั่งฟุบซึ่งผมจำไม่ได้ละจำไม่ค่อยได้ว่ามันอยู่แถวไหนแต่ว่ามันอยู่มันอยู่แถวๆตรงนี้แหละแถวๆเต็นท์นี่แหละมันจะนั่งฟุบอยู่แถวนี้หรือไม่ก็หัวทิ่มอยู่แถวๆเนี้ยนะครับผม เมื่อเราเดินไปหามันเนี่ยเราคุยกับมันปุ๊บเนี่ยเราเหมือนเราก็เหมือนจะช่วยมันให้มันลุกขึ้นให้มันมีมีพลังงานในการก้าวเดินต่อไปนะครับผมเมื่อเราคุยกับมันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมันก็จะแวบมาอยู่มาอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ใต้เต็นท์นี่เลย นะครับอันนี้คือตัวส่งแมลงของเรานะครับก็คือจะมาอยู่ที่ที่เต็นท์นี้นะครับผมนะครับเหมือนรับตาสารหนี้ ต้องเรียกว่าตาสารหนี้เนี่ยมาเราก็จะมาสามารถมาส่งแมลงตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมถึงไหนแล้ววะ อ่ะกูมีอีกสามตัว นะครับผมโอเคมีทั้งหมดห้าประเภทด้วยกันซึ่งเป็นลักษณะเหมือนกับฟอสซิลเหมือนกับภาพวาดหินภาพวาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละประเภทเนี่ยทำยังไงเก็บยังไงกันบ้างนะครับผมไปะตัวที่หนึ่งนะครับผมนะครับค่อนข้างสยองขวัญในเน้นเมื่อมันเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะเมื่อเข้าไปใกล้ๆนะครับผมนะครับเป็นจะเป็นดอกไม้ติดกำแพงตามพื้นหรือหรือติดเพดานอะไรอย่างงี้นะครับผมนะครับเห็นปะเราจะได้ยินเสียงเสียงมันจะใกล้ขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วเหมือนเหมือนเสียงสวดมนต์อ่ะคือมามือมาเลยไม่รู้นะครับผมแล้วเมื่อเราคุยกับดอกไม้นี้นะครับผมนะครับมันจะแยกออกเป็น สามถึงห้า ดอกนะครับผมเราต้องหาดอกจริงมันให้เจอนะครับผมแต่ละวุ้มนะครับดอกที่มีประกายแสงอย่างนี้นะผมเรียบร้อยครับคือดอกจะต้องแบบสแกนเราจะต้องเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะต้องมีประกายนะครับผมประกายแบบวุ้มวุ้มวุ้มเหมือนเป็นเกสรนะครับนั่นแหละนะครับผมคือดอกจริงนะฮะนอกนั้นเป็นดอกปลอมหมดนะครับถ้าเราเก็บช้าเนี่ยมันจะกลับมายังจุดเดิมนะครับผมเราต้องกดสำรวจเพื่อให้มันแยกตัวออกไปใหม่นะฮะโอเคต่อไปเอาละครับผมนะครับเมื่อคุณเห็นสิ่งนี้นะครับกำลังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวงอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะครับผมนะครับซึ่งไอสิ่งนี้นะครับคือแมลงที่เราต้องเก็บนะครับซึ่งวิธีการเก็บเนี่ยก่อนอื่นนะครับผมเวลาเรามาแบบนี้นะครับผมเราจะมีพลังหลายอย่างที่แปลกๆนะครับผมอย่างเช่นพลังที่หนึ่งแปลงร่างเป็นปลานะฮะคือแปลงร่างเป็นปลาเนี่ยเราสามารถใช้เดินทางได้นะครับผมมันมีมันมีความเร็วพอสมควรแล้วก็แปลงร่างเป็นปลาเนี่ยถ้าเราวิ่งบนเมือกเนี่ยเมื่อน้ำมันเหนือกเนี่ยมันจะวิ่งเร็วนะมันจะว่ายน้ำเร็วเห็นไหมมันจะว่ายน้ำเร็วนะครับผมอ่ามันจะว่ายน้ำเร็วนะฮะอย่างที่สองพลังอย่างที่สองก็คือพลังในการก่อกำเนิดก่อสร้างนะครับผมเล่นแร่แปรธาตุถ้าเราถ้าเราเห็นสัญลักษณ์รูปมืออย่างเงี้ยนะครับกดกด G ใช่ไหมเรากดอย่างนี้อืมมันจะเหมือนมันจะก่อสร้างขึ้นมาใหม่มันจะเหมือนกับมันสามารถย้อนเวลาสิ่งที่เคยพังไปแล้วเนี่ยให้กลับมามาแบบเป็นเหมือนเดิมได้อะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีเรียกว่าย้อนย้อนเวลาก่อกำเนิดอะไรอะไรอย่างงี้ก็ได้ว่าได้นะครับซึ่งไอสิ่งนี้นะครับมันจะว่ายไปว่ายมานะครับผมเราต้องล่อให้มันว่ายมาตรงนี้แล้วเอาหินเนี่ยกันกันมันให้ให้มันชนนั่นแหละเออพอมันชนปุ๊บเนี่ยมันจะหล่นลงมานะครับผมซึ่งมันจะหนีเราเห็นปะมันจะหนีเรามันจะหนีเรานะฮะเราก็แค่พยายามไม่โดนมันเลยไปก่อนมันไวเออไอ้ฝ่ายเรียบร้อยวิญญาณปลาไหลไอ้หาปลาไหลคุงว่าอยู่ได้โอเคเหนื่อยชิบหายเลย <laughs> ผมไม่ค่อยชอบไอ้ปลาไหลเวนนี่เลยตัวต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันต่อมานะครับผมนะครับเมื่อคุณเห็นเหมือนกับแมวหรืออะไรสักอย่างที่มันดีดพินอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะซูมไปดูนะครับผมอืมซูมไปดูดิเห็นไหมนี่เห็นละ นะฮะแมวดีดพินหรืออะไรสักอย่างที่มันดีดพินแล้วลอยๆอย่างเงี้ยนะผมอันนี้คือแมลงนะครับผมนะครับเมื่อเราเข้าไปใกล้เนี่ยมันจะบินหนีไปซึ่งมันจะบินสูงมากบางจุดเราไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปสามารถแตะตัวมันได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะทิ้งรอยมะเนือกไว้กลางอากาศให้เราโดดตามรอยมะเนือกนั้นได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อุ๊ยไอ้ชะ อันนี้ระวังให้ดีนะฮะ ดอกไม้ตามแมปมันกับดักนะครับนะครับเข้าไปใกล้ปุ๊บ เฮ้ย แวว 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 โอ๊ยอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะไปน้ำมันเนือก แล้วก็เก็บครับจบครับผมนะครับ เรียบร้อยนะครับเอาละครับตัวนี้มีอีดอกอีกอันนึงนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอบตัวต่อไปเป็นอะไรนะครับ ตัวต่อมานะครับผมคือแมปทะเลทรายเนี่ยนะครับผมผมเจอแค่สามตัวผมเจอแค่สามแบบเท่านั้นนะครับผมนะครับผมไม่รู้ว่าอีกแบบนึงมันอยู่ไหนว่ามันหายไปไหนซึ่งผมหาไม่เจอเลยนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่านกที่บินอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับผมนะครับมันจะอยู่ที่แมปทะเลทรายหรือเปล่าถ้าไม่อยู่เนี่ยแสดงว่าแมปแมปทะเลทรายเนี่ยมีแค่สามแบบเท่านั้นก็คือแมวดิดพินไอ้ดอกไม้ปลาไหลตรงพื้นนะครับผมปลาไหลตรงพื้นที่เราต้องกำหนดเส้นทางให้มันนะครับผมซึ่งมีแค่สามแบบนะครับผมถ้าไม่เจอนกคือมีสามแบบนะนะครับผมก็อีกแบบนึงนะครับจะเป็นเป็นแบบหิมะนะครับผมถ้าเรามาถึงแบบหิมะเนี่ยเราก็จะเจอนกแมลงนกประเภทนี้ผมให้เรา กด G ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมให้มันวนกลับไปชนอีกตัวหนึ่งนะครับ วนกลับนะครับผมพอชนปุ๊บเราก็จะได้มันมาจบครับ เรียบร้อยครับผมนะครับเป็นตัวนกนะครับซึ่งนะฮะจะสังเกตนะครับผมว่าแมปหิมะเนี่ยเหมือนจะรวมหลายๆแบบเพิ่มเข้ามาเลยนะครับผมนะครับเนี่ยมีทั้งดอก ทั้งไอ้ปลาไหลตรงนี้นะครับผมนะครับแล้วก็เพิ่มมาใหม่ก็คือนกนะครับผม นกนั่นเองนกอยู่ไหนนะนกอยู่ตรงนู้นนะนกอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะครับก็จะมีอยู่ด้วยนะครับผม ซึ่งตอนตอนนี้เรากำลังตามหากวางอยู่ผมไม่แน่ใจว่ากวางอยู่ไหนโหถ้ากวางไม่อยู่อีกแบบหนึ่งนี่กู ไปไม่ถึงเลยนะ เอาละครับผมนะครับต่อไปก็คือกวางนะครับผมนะครับกวางนี่ก็เจอที่แมปหิมะเหมือนกันผมว่าผมว่าแมปทะเลทรายเนี่ยจะมีแค่สามแบบนะครับผมซึ่งแมปหิมะเนี่ยจะมีห้าแบบด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากวางเนี่ยเป็นยังไงเรียนตามตรงว่ากวางเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันไม่รู้ว่าเก็บยังไงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ กวาง มันหลับอะ เราย่องได้ไหม กวางจ้ะ มันจะท่องเมฆหนีเหรอจ๊ะ โอ้โหเราขึ้นไปข้างบน อ๋อหอ เอาละครับผมนะครับจากที่ดูนะเหมือนมันจะหนีไปนะผมเราต้องตามมันไปหนีแล้วอ่ะ มันหลับ สวัสดีกวาง โอ้โห อุ๊ยอุ๊ย มันไปที่ อ๋อ เราต้องดูให้ดี อ๋อได้แล้วเหรอ โอ้โห เหมือนกับถ้าเราโดดไปตรงเมฆเนี่ยเราก็จะได้มันเลยอะไรประมาณนี้ป่ะหรือว่าเราปลุกมันแล้วมันบินขึ้นไปที่ต้นไม้แล้วเราก็ได้มันเลย โอ้โหมันตัวที่ได้ง่ายเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์อันนี้โอ้ หีบเพียบเลยเหรออันนี้หีบนะครับทุกคน หีบอะไรวะเนี่ยเพียบเลย โอเคเดี๋ยวเราไป พยายามที่ยืนยันตัวตนว่ามันเก็บอย่างนี้ใช่ไหมแค่ปลุกแค่นั้นเหรอแค่ปลุกแล้วก็เสร็จเลยหรือเปล่านะครับผมนะครับ ซึ่งกวางเนี่ยผมว่าแมปมันต้องมีความกว้างพอสมควรนะกว่าจะเก็บมันได้นะครับผม เอาละครับผมนะครับเจอกวางตัวที่สองนะฮะก็ค่อนข้างหายากอยู่นะเหมือนกับกวางเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ที่มีต้นไม้สีแดงๆด้วยนะครับผมนะครับเห็นไหม ต้นไม้สีแดงอีกแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะอยู่ตรงตรงต้นไม้สีแดงเพราะว่าไอ้ตัวในกวางเนี่ยมันชื่อว่ากวางเก้าสีนะครับผมมันเป็นเหมือนกวางเทพที่เขากำลังหลับอยู่นะเมื่อเราไปคุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะโดดหนีไปแต่หนีไปแล้วเราได้ของด้วยไงเหมือนเขาหายหายตัวไปด้วยเลยครับผม เก้าสีจริงฮะมีแต้มสีอยู่ครับผม ปลุกเขา วันนี้พี่กวาง เอา โอ้โห เรียบร้อยปะ เหมือนรอเวลาเหรอ เออ แปลกๆเว้ยเอาละครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับเรามาเจอกวางตัวที่สามนะครับผมนะครับว่ามันเก็บยังไงแค่คุยแล้วก็รอเฉยๆใช่หรือไม่ครับมา พี่กวางแต่ผมชอบมันนะมันน่ารักดี เราชื่อกวางเก้าสีอ่ะดูดิ นางกำลังหลับอยู่แล้วเราก็ไปปลุกนางแล้วนางก็บินกลับสวรรค์ไป นี่พี่กวาง ไปนะ อืม รู้ละทุกคน คือ map เนี้ย มันจะแบบเป็น map ที่เอ่อใช้ทิศทาง ใช้มุมกล้องในการทำนะผม เราต้องทำให้กวางเนี่ยเดินทางไปจนถึงต้นไม้ให้ได้นะผมโดยใช้มุมกล้องนะครับ มุมกล้องอย่างนี้ฮะ มุมกล้องเห็นไหมฮะ มุมกล้องให้มันต่อกันนะครับ อ่า เก็ตไหม หมุนมุมกล้องให้มันต่อกันแล้วเราแล้วเราก็จะพากวางไปยังต้นไม้พอถึงต้นไม้ปุ๊บเราจบนะครับผมซึ่งมีแบบนี้เยอะมากนะครับสำหรับทางเดินเฮอร์ซี่ แล้วจะเป็นเฉพาะตรงส่วนของ Snow Field ด้วยนะครับผมส่วนของ map หิมะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่แม่งใช้มุมกล้องในการแก้ puzzle ต่างๆนะครับผมนะครับคุณเห็นไหมฮะ เราจะเล่นกับมุมกล้องตัวนี้นะครับผมเราจะเอาอันนี้ไปต่อจากข้างล่างใช่ไหมผมว่า แค่นี้ครับ นะครับคือเล่นเล่นกับมุมกล้องเยอะมากครับผมซึ่งกวางเนี่ยเราก็แค่หมุนมุมกล้องให้เมฆเนี่ยมันต่อกับอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเพื่อพากวางไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับผมถ้ามันโดดถ้ามันมีเมฆหลายจุดเนี่ยก็พามันไปตรงนู้นไปนี้นะครับผมจนกว่าจะถึงตรงต้นไม้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บแมลงนะผม ห้าตัวนะครับใน map ทางเดินเฮอร์ซี่นะครับผมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างตัวไหนยากตัวไหนง่ายนะครับถ้าตัวที่ให้กะโหลกกะลาปัญญาอ่อนที่สุดนะครับผมไอตัวปลานะครับปลาที่ต้องเอาหินไปกั้นขวางมันเนี่ยเชี่ย กวนตีนสุดแล้วนะครับผมผมชอบกวางนะกวางมันมี mechanic ที่น่ารักดีนะครับผม หาอีกตัวได้ไหมหากวางอีกตัวได้ไหมเอาละครับกวางตัวที่ห้าครับไอเปรตนะครับเรามาดูให้มันชัดๆกันเลยว่าการต่อเมฆให้กวางเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม โอ้ผมชอบต่อเมฆกวางจริงเหรอวะการเก็บแมลงที่เพลิดเพลินนะครับผม ไปพี่พี่ลุกเร็ว อ้าว ไหนเมฆสองโห เดี๋ยวเดี๋ยว โห เชี่ยอันนี้ puzzle เลยนี่ นี่ไงอ่าเมฆสองไปครับ หามุมหามุม มุมนี้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้ เออ ถึงเลยครับกวางผมว่า ถ้ามันเริ่มยากเนี่ยผมว่ากวางก็ปัญญาอ่อนพอกับปลานะแต่ปลานี่ปัญญาอ่อนกว่านะผมกวางไม่ยากไม่ยากผมชอบด้วยน่ารักดีโอเคครับผมนะครับจบกันไปแล้วครับกับการเก็บแมลงใน map ทางเดินเฮอร์ซี่นะครับผมทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับผมก็ตัวไหนยากตัวไหนง่ายครับคอมเมนต์ทิ้งมาได้เลยนะครับว่าตัวไหนแม่งน่าแม่งดูน่าค่อนข้างน่ารำคาญนะสำหรับผมให้ปลาโนหนึ่งเลยไอปลาที่มันว่าย ที่มันเป็นเป็นแสงว่ายตรงพื้นเนี่ยแล้วก็เอาหินไปกั้นขวางมันนะครับผมนะครับโอเคถ้าใครสงสัยอะไรอยากดูอะไรคอนเทนต์เกี่ยวกับทางเดินเฮอร์ซี่อยากรู้เรื่องอะไรที่ใน patch หน้าที่คุณจะต้องเผชิญนะครับผมนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปอ่านคอมเมนต์แล้วอันไหนน่าอันไหนน่าสนใจเอามาทำคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้เลยนะครับผมนะครับโอเค เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย